กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนี่กับช่อง Changgrean channel กันอีกแล้ว วันนี้เราจะมารีวิวตัว Eulopii นะครับ เป็นตัว tier หนึ่ง herbivore แล้วก็เป็น semi aquatic ด้วย ซึ่งมันก็ตัวกินพืชแล้วก็ว่ายน้ำก็ได้อยู่บนบกก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นแบบ tier หนึ่งที่ค่อนข้างที่จะแบบเก่งเลยนะคุณผู้ชม stat ค่อนข้างที่จะเยอะเมื่อเทียบกับ tier หนึ่งตัวอื่นครับ แต่ damage เบา <laughs> damage เบามาก ห้าสิบ นะครับ แต่มันกัดเร็วนะคุณผู้ชมเนี่ยเงียบเงียบเงียบมือเบาไม่มีปัญหาหรอก ซึ่งตัวนี้จะมี ability แบบค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ โอเค เรามาดู ability กันก่อนเลย นั่นก็คือหนึ่ง ability กระโดดปะ ซึ่งตัวนี้กระโดดได้สูงมากคุณผู้ชม แล้วก็กระโดดในน้ำได้ด้วย เนี่ย นี่ ability ที่สองนะครับ ก็คือ ability poison area ก็คือเวลาเรากดไปเนี่ยศัตรูที่อยู่รอบๆ ก็จะโดนพิษไป สิบ หน่วยนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะโกงนะ แล้ว ability ที่สามก็คือ burrower ก็คือสามารถมุดดินได้นะ เนี่ย เหมือนจะคล้ายๆกับเฟอร์นิลิกซี่ที่รีวิวไปก่อนหน้าเอ้ไม่ใช่ เออ คล้ายๆกับหลายตัวเลยที่รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ ability ต่อไป Tail Drop นะ ซึ่งจะจะเปลี่ยนหางเป็นอาหารนะครับ แล้วก็จะวิ่งเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้ก็เหมือนเฟอร์นิลิกซี่ตัวก่อนนะครับ นี่วิ่งเร็วขึ้นคุณผู้ชม เหมือนกบเลย โอเคนะครับ ก็มี passive ability ก็คือ defensive poison สี่ หน่วย ก็คือเวลาเขากัดมาก็จะโดนพิษ สี่ หน่วยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ผมเล่นใน Event Easter มันก็จะมีแบบพวกไข่อะไรพวกนี้ตามแบบนะ ก็ไม่แปลก ซึ่งตัวนี้นะมันมัน redesign ครับ ก่อนหน้านี้มันจะเป็นแบบตัวเล็กๆคุณผู้ชมตัวแห้งๆผอมๆเลย ตอนนี้มันแบบโอ้โห กลายเป็นลูกโป่งน้ำคุณผู้ชม <laughs> โอเค plushie ที่ผมแนะนำก็คือ plushie รีเลือดเด้งเลือดเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ Magic ฮองฮอนบัตก็คือเวลาเราโดนกัดเนี่ยเราก็จะแบบเด้งเลือดเร็วขึ้นนะ แล้วก็ plushie stamina ก็คือแบบรี stamina เร็วขึ้นคุณผู้ชมมันรีมันค่อนข้างรี stamina ช้านะสำหรับผม ก็นั่นแหละผมก็เลยเอา plushie นี้มานะ โอเค แล้วก็วิธีได้ก็ได้จาก Herbivore กาชาแล้วครับคุณผู้ชม Herbivore กาชานี่เราให้ดู shop กาชาตึงนะครับคุณผู้ชมก็ราคา หกสิบหก หกสิบห้า ชุมก็ไม่ได้หายากอะไรมากคุณผู้ชมเนี่ย โอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ เอาไม่มีเหรอ เออหาก่อนหาก่อนเอามันหาย นี่ไงคุณผู้ชมเนี่ย สามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์คุณผู้ชมโอกาสก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ เออแล้ว Draconic Sauria มัน redesign นั้นเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำเกี่ยวกับ Draconic Sauria นั่นแหละคุณผู้ชมเออมัน redesign อีกละช่วงนี้เมียตัว redesign นะอือฮึโอเค มาดูแอนิเมชันกันดีกว่า นี่คือแอนิเมชันเดิน ต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมแอนิเมชันนั่งแอนิเมชันนอน ลุกขึ้นแอนิเมชันกลัวแอนิเมชันโกรธแอนิเมชันมุดดิน ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม โอเค ต่อไป ทำอะไรดี พูดไปหมดทุกอย่างแล้ว โอเค แล้วก็ใช้ชีวิตแบบ Eulopii Eulopii นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่แบบ ที่ตอนนี้แบบอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวนี้ก็บอกไปเกือบหมดแล้วนะยก stat ผมไม่บอกก็ได้คุณผู้ชมเดี๋ยวมันกดดูตัว K เองก็ได้คุณผู้ชมกดตัว K ดูตัวเองก็ได้ ไม่ก็ถ้าใครทำในมือถือก็ถ้าใครเล่นในมือถือก็กดตัว V ไอ้ก็กดไปเนี่ยปุ่มฟ้าเนี่ยแล้วก็กด เออไม่ใช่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 เออเริ่มละเริ่มละคุณผู้ชมเริ่มเบลอ <laughs> เริ่มเบลอละกดตรงไหนนะ กดเมนู เนี่ยแล้วก็ดู creature stat ก็ได้นะคุณผู้ชมเออสำหรับคนที่เล่นในมือถือนะ ก็มันไม่เป็นไรหรอกอืมแล้วก็มีแค่นี้แหละแล้วก็เล่นให้มันคลิปมันยาวๆหน่อยแล้วกันนะกัดกดตีนคนอื่นละงับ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 ปุ่ม ไปละ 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 อันนี้เล่นอีเวนต์อีสเตอร์คุณผู้ชมสนุกมาก ว้าว Eulopii มันไม่มีอะไรเลย เอวิธีการเอาตัวรอด Eulopii มาผมทำรวมดีกว่าทั้งรีวิวทั้งวิธีการเอาตัวรอดซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่แบบเน้นวิ่งหนีนะครับ ก็เนาะด้วยความที่มันเป็น tier หนึ่งนะ ซึ่งแบบตัวนี้มีจุดเด่นก็คือการที่มันมีพิษเยอะนะครับแล้วก็วิ่งค่อนข้างที่จะเร็วนะซึ่งมันแบบสามารถสร้างพิษได้ถึงสิบสี่หน่วยนะครับถ้าเขากัดมันมาแล้วพอมันใช้ Poison Area นะแล้วอันนี้ก็คือแบบ Train Weed นะครับซึ่งทำให้มันน้ำหนักเยอะขึ้นซึ่งอันนี้มันจะคล้ายๆ mutation นะ แบบเล่นไปเล่นมามันก็จะได้เองนะครับอ่าฮะเอออีเวนต์อีเวนต์ต่อ ไอตัว Eulopii เนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นตัวที่เอาตัวรอดได้ค่อนข้างเก่งนะครับด้วยความที่มันแบบเร็วมาก Tail Drop คุณผู้ชม เร็วแบบเร็วอ่ะ แล้วก็หนักแล้วก็เก่งเกือบสุดใน tier หนึ่งนะครับแบบ หนักเกือบที่สุดใน tier หนึ่งอ่ะรองลงมาจาก พวกนิโมนาพวกโคนี้อะไรพวกนี้หนักเป็นที่สี่ที่ห้าคุณผู้ชม ก็แบบค่อนข้างที่จะตึงเลยนะตัวนี้ตุ่ม ไม่ได้โอยนะแต่โอยโอย <laughs> ไม่ได้โอยแต่โอยโอย ซึ่งตัวนี้แบบถ้าคุณผู้ชมแบบเบื่อจริงๆคุณผู้ชมก็ไปไล่กัดขาตัวที่มันใหญ่ๆนะแก้เบื่อนะ มันเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรทำนะตัว tier หนึ่งว่ายน้ำเล่นก็ได้นะว่ายน้ำเล่น ตูม แล้วซึ่งตัวนี้แบบเป็นตัวที่กระโดดค่อนข้างที่จะสูงมากนะคุณผู้ชมตัวอื่นมันไม่สูงขนาดนี้อย่างโควิโลเปอร์กับเฟอร์นิลิซี่ มันก็ไม่กระโดดสูงขนาดนี้ครับไลโบนิชก็ไม่ขนาดนี้คุณผู้ชมตัวนี้มันแบบสุดยอดนักกระโดดนะ <laughs> กระโดดแบบสูงขนาดขาสั้นขนาดนี้มันยังกระโดดได้สุดยอด ครับเออแล้วตัวนี้เดี๋ยวมันจะมีเวอร์ชั่นแบบ buff Eulopii ด้วยนะคุณผู้ชมมันจะมีแบบสองเวอร์ชันนะตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดู buff Eulopii ซึ่ง buff Eulopii นี่ผมไม่มีใน storage นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเฉยๆซึ่งมันจะ redesign เสาร์นี้นะครับ มันจะ redesign วันพรุ่งนี้แล้วนะ ซึ่งตอนนี้ผมอัดวันที่ห้าเมษายนครับอ่าเดี๋ยวให้ดู buff Eulopii buff Eulopii ตึงตึงตึง นี่ไง buff Eulopii มันจะเป็น Eulopii ที่ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ stat ก็เก่งขึ้นทุกอย่างเลย ยกเว้นวิ่งช้าลงกระโดดไม่ได้ <laughs> วิ่งช้าลงกระโดดไม่ได้ พิษน้อยลงด้วยคุณผู้ชม แทบไม่มีพิษเลยพิษสองหน่วยอ่ะคุณผู้ชมโคตรน้อย นะครับ แล้วแล้วมันจะ redesign เสาร์นี้นะเออฮะ แล้ว redesign มันบอกเลยโคตรเท่คุณผู้ชม เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะทำคลิปเกี่ยวกับ buff Eulopii ด้วยนะ ซึ่ง buff Eulopii เนี่ยมันได้มาจากอีเวนต์อีสเตอร์นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีหลายตัวมาก เอออีเวนต์ตอนนี้ก็อีสเตอร์อยู่นะ ผมผมได้มาจากอีเวนต์อีสเตอร์หลายปีที่แล้วคุณผู้ชมขอดูก่อนมีไหม มีใน shop ไหม ไม่มีใน shop น่าจะต้องทำ mission ขอดู mission ก่อน เอ น่าจะต้องไปตีบงตีบอสอะไรพวกนี้แหละคุณผู้ชม เดี๋ยวยังไงผมก็จะทำคลิปเกี่ยวกับ buff Eulopii ด้วยนะครับ ถ้ามีโอกาสนะ ก็นั่นแหละ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เออ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กด Like กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เออ ผมอุตส่าห์ออกตัวแล้วเนี่ย <laughs> โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย